สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรปักหลักร้อยบนเด่นตัวเดียว ซึ่งเป็นสูตรเดินนี้ที่ผมจะมาคำนวณ ไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับ จะมีสูตรหลักร้อยนะครับที่ได้เลขตัวเดียวจะเป็นเลขห้านะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับได้เลขห้านะครับงวดที่ผ่านมาเนาะในคลิปนี้พร้อมกับสูตรเก่าที่เป็นสูตรนี้นะที่ได้ห้าซึ่งผลที่ออกคือสามเก้าห้านะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับ อ่ะ มันไปหลักหน่วยเนาะเด่นห้านะครับจากที่มัน อ่าเข้าหลักร้อยมาสี่งวดเนาะก็มางวดที่ห้านะครับคืองวด ล่าสุดที่ออกคือสามเก้าห้ามันไปหลักหน่วยเนาะก็คือสูตรเบี่ยงไป เข้าหลักหน่วยนั่นครับอ่ะและในคลิปนี้ผมก็จะมานะครับทำสูตรนะครับสูตรใหม่ให้ดูกันเนาะ อ่ะสำหรับสูตร หลักร้อยนะครับเด่นตัวเดียวจะเป็นสูตรได้สามนะครับผลที่ออกคือสามเก้าห้านะอันนี้คือสูตรหลักร้อยนะครับที่เดินอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ผมจะมาแบ่งปันไว้ชมกันนะครับเผื่อท่านจะชอบสูตรนี้นะครับ เอาละครับเรามาดูสถิติสูตรอันนี้กันครับสูตรที่คำนวณได้เลขสามนะครับแล้วก็เราก็จะมาเทียบกับสูตรนะครับร้อยบนที่ได้เลขห้านะครับ อ่าซึ่งสถิติสูตรอันนี้นะครับก็เป็นสูตรนะครับหลักร้อยนะครับที่เข้ามาสี่งวดติดนะครับในงวดแรกนะครับผลคำนวณนะครับได้เลขห้าครับออกห้าสี่สี่ นะครับ ห้าเข้าหลักร้อยนะครับถูกเป็นงวดแรก นะครับ งวดที่สองครับได้เลขเก้าครับเข้าหลักร้อยครับ ถูกเป็นสองงวด งวดที่สามได้เลขศูนย์ ผลที่ออกคือศูนย์หกสามครับศูนย์เข้าหลักร้อยครับถูกเป็นสามงวด นะครับ งวดถัดมาครับงวดที่สี่ครับได้เลขเลขสามผลที่ออกคือสามเก้าห้านะครับ อ่าสามเข้าหลักร้อยถูกเป็นสี่งวดติดเลยนะครับสำหรับสูตรเด่นหลักร้อยตัวเดียวนะครับ ก็เป็นสูตรเด่นหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณให้ดูกันนะครับ ท่านใดที่สนใจสูตรนะครับหลักร้อยมาดูกันครับ เรามาอ่ะลองคำนวณ ย้อนหลังดูกันครับในสี่งวดที่ผ่านมาเข้าหลักร้อยจริงไหมนะครับทีนี้มาอ่ะเริ่มคำนวณนะครับตั้งแต่ในงวดที่ออก อ่าเจ็ดห้าเจ็ดดูกันครับ อ่ะซึ่งผมจะนำผล รางวัลที่หนึ่งนะจะเริ่มที่สามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ ทีนี้ ท่านผู้ชมอ่ะลองคำนวณดูครับตามนี้นะครับ วิธีการคำนวณสูตรหลักร้อยนะครับก็จะใช้หลักหมื่นใช้หลัก พันนะครับบวกกันสองครั้งบวกหลักสิบบนนะครับบวกด้วย เลขคงที่จะเป็นสามนะครับห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้าในงวดแรกนะครับเด่นหลักร้อยตัวเดียวได้ห้าครับผลที่ออกคือห้าสี่สี่ครับ ออกห้าสี่สี่ ห้าเข้าหลักร้อยครับ ทำมาดูครับในงวดที่สอง นะครับคำนวณได้เลขเก้าครับเด่นหลักร้อยครับในงวดที่สองซึ่งเลขที่ออกในงวดที่สองคือเก้าเจ็ดเก้าทีนี้มาคำนวณเทียบดูครับว่าทำได้แบบนี้จริงไหมนะครับ อ่าก็นำผลที่ออกจากเจ็ดห้าเจ็ดนำมาตั้งคำนวณต่อเลยนะครับ ก็จะเป็นอ่าหกสองห้า ห้าสี่สี่ครับ ทีนี้ท่านผู้ชมอ่ะลองคำนวณตามนี้ดูนะครับ ใช้หลักพันนะใช้หลักหมื่นบนหลักพันสองครั้งครับบนหลักสิบบนบนสามคงที่สองบวก สี่เป็นหกบวกสามคงที่เป็นเก้าได้เก้าครับงวดที่สอง เลขที่ออกเก้าเจ็ดเก้า เก้าเข้าหลักร้อยทุกเป็นสองงวดติดนะครับ ต่อมา ในงวดที่สามคืองวดที่ออกศูนย์หกสามงวดนั้นได้เลขศูนย์นะครับ ผลออกคือศูนย์หกสามครับศูนย์เข้าหลักร้อยนะครับทีนี้มาคำนวณ ด่วนครับในงวดที่สามได้เลขศูนย์จริงไหมนะครับ วิธีการคำนวณนะครับสูตรเด่นหลักร้อยตัวเดียวนะครับสูตรนี้ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะหลักพันบวกกันสองครั้งครับบวกหลักสิบบนครับบวกที่สามคงที่อีกครั้งครับ อ่าศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสิบเจ็ดบวกสามคงที่เท่ายี่สิบตัดตัวหน้าออกไปครับก็เด่นตัวเดียวคือศูนย์ ผลที่ออกคือศูนย์หกสามครับ เลขศูนย์เข้าหลักร้อยครับถูกเป็นสามงวดติดนะครับ งวดถัดมาครับก็จะเป็นงวดที่สี่คืองวดที่ผ่านมาสูตรนี้นะครับคำนวณได้เลขสาม นะครับ ผลที่ออกคือสามเก้าห้าครับก็ยังเด่นอยู่ที่หลักร้อยครับถูกเป็นสี่งวดติดเลยจริงไหมมาดูครับ นำผลที่ออกจากเก้าเจ็ดเก้าครับนำมาตั้งคำนวณต่อนะครับ อ่ะ ผลที่ออกคือหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสาม เลขท้ายสองตัว ซึ่งผลออกคือศูนย์เก้าครับ ซึ่งจะใช้แค่ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับบวกหลักสิบบนบวกด้วยสามคงที่ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสามคงที่เท่าสิบสามได้เลขสามครับ เลขที่ออกจากศูนย์หกสามคือสามเก้าห้าครับ สามเข้าหลักร้อยถูกเป็นสี่งวดติด งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ห้านะครับที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันนะครับสำหรับสูตรเด่นหลักร้อยตัวเดียวนะเผื่อท่านจะชอบสูตรนี้นะครับ วิธีการคำนวณหาหลักร้อยบนตัวเดียวนะครับจากที่เข้ามาสี่งวดติด นะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ห้านะครับทีนี้มาคำนวณดูครับจะใช้หลักหมื่นนะครับบนหลักพันสองครั้งครับบนหลักสิบบนบนที่สามคงที่ สี่บวกสองเป็นหก บวกเก้าเท่ากับสิบห้าบวกสามเท่ากับสิบแปดได้เลขแปดครับ ในงวดนี้นะครับเลขเด่นหลักร้อยตัวเดียวนะครับงวด ประจำวันที่หนึ่งมีนานะครับ เลขเด่นหลักร้อยตัวเดียวนะครับจากสูตรนะครับที่เข้ามาสี่งวดติดนะครับงวดนี้นะครับได้เลขแปดครับ หลักร้อยบนนะครับงวดนี้ตัวเดียวนะครับ เด่นที่เลขแปดครับ ตัวเดียวเลยนะครับจะเข้าอีกไหมนะครับ ซึ่งได้เลข คู่นะครับเพราะฉะนั้น หลักร้อยงวดนี้ก็น่าจะเป็นเลขคู่นะครับเลขคู่จะเป็นแปดครับ อ่ะทีนี้ เราก็จะมาเทียบกับสูตรนะครับเด่นหลักร้อยนะครับ จะเป็นสูตรอันนี้นะครับ สูตรที่ทำได้ในงวดที่แล้วเด่นหลักร้อยคือห้าครับผลที่ออกคือสามเก้าห้านะครับ สูตรนี้เบี่ยงไปหลักหน่วยนะครับ ห้าไปหลักหน่วยเนาะ อ่ะก็เป็นสูตรนะ เดินดีนะถือว่ายังเดินดีอยู่นะมันเข้าตัวเด่นนะครับ ก็ยังมีมาอยู่เนาะเป็นสูตรนะครับบนนะครับเด่นบน เห็นไหมครับได้ห้านะครับออกสามเก้าห้าครับ ก็มีหลายสูตรอยู่นะที่ชนกันนะครับหลายสูตรได้ห้านะครับ ก็เป็นสูตรเดิมนะครับท่านใดที่ชอบนะสูตรเดิมจะเป็นสูตรนี้นะครับ ในงวดนี้มาดูกันครับ ใครตามสูตรนี้อยู่นะครับ เด่นตัวเดียวหลักร้อยนะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ทีนี้อ่ะท่านผู้ชมอ่ะลองคำนวณดูครับจะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งด้วยหลักพันหลักร้อยบนด้วยหลักหน่วยบนด้วยหลักหน่วยล่างบวกด้วยสี่ของที่แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสามเท่าสิบสอง สิบสองบวกห้าเท่าสิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกสอง สิบเก้า บวกสี่ คงที่อีกครั้งนะครับ ยี่สิบสาม นะครับหลักร้อยงวดนี้เด่นเลขสาม นะครับ อ่ะงวดนี้ครับ งวดใหม่นะครับเด่นหลักร้อย คือได้เลขสามนี่คือสูตรเก่านะครับ สูตรเก่านะที่มันไปหลักหน่วยเนาะงวดนี้ได้เลขสาม นะครับ อ่าซึ่งทั้งสองสูตรในงวดนี้เนาะ มันไม่ชนกันเลยครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคู่เด่นนะครับคู่เด่นก็จะเป็นแปดสามนะครับก็จะเป็นคู่แปดสามนี่ครับ เพราะฉะนั้นหลักร้อยนะครับ งวดนี้นะครับ มันเด่นที่คู่แปดสาม สามแปดนะครับ เป็นคู่เด่นบนนะครับคาดว่ามันน่าจะมีมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับแปดกับสามครับเพราะว่ามีสองสูตรนะครับได้แปดกับสามครับ อ่าทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้ไปเทียบกันดูหลายสูตรนะครับถ้าเรามีสูตรนะเด่นบนก็สามารถที่นำไปจับ คู่นะเด่นดูกันได้นะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ สูตรหลักร้อยบนนะครับ อ่าทีนี้ท่านผู้ชมอ่ะลองนำสูตรนะที่ได้หลักร้อยเนาะไปเทียบกับสูตรนะ ที่เด่นสิบหน่วยเนาะสูตรนี้นะครับ ในงวดที่แล้วได้เก้าศูนย์นะครับเข้าเก้านะครับ ก็เป็นสูตรเก่าเนาะท่านที่ชอบสูตรเก่าก็อ่ะลองนำไปนะ จับคู่ดูกันได้นะครับกับสูตรนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนสูตรนะครับ เด่นหลักสิบนะครับสูตรนี้เป็นจะเป็นแบบเด่นสิบหน่วยนะครับก็ยังเข้าเด่นอยู่นะครับก็สูตรนี้ลงไว้ให้แล้วนะครับก็ลองนำไปเทียบชนดูกันได้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรนะครับเด่นหลักร้อยนะครับที่ผมมานำเสนอให้ดูกันเป็นแค่แนวทางนะครับ ชอบค่อยตามนะครับ ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ